บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงผู้ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา จะทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว เลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนล้นภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงผู้ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา จะทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
สู้ไปสู้พี่น้อง
สู้ไหมครับ
สู้ไปสู้ สู้ไปสู้
สู้
สู้ไปสู้
สู้
และไปท้ายด้วยจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ เปิดไฟมือถือด้วยค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้
เปิดไฟด้วยค่ะเปิดไฟด้วยค่ะ
มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อและเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
ข้างบนเปิดไฟด้วยค่ะข้างบนค่ะ
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสร้างเส้น แม้กระนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมเพรียงกันค่ะ
ข้า วรพุทธเจ้า เอา มาโนและศิราการ
ศิรากา
โนพระ
ภูมิบาลบุญญาดิเรก
อาน
เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาลพระประสงค์ใด จงสลิด ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัยชัยโย ชัย
โย
ชัย
โย
ชัย
โย
พี่น้องชูธงขึ้นสูงๆนะคะพวกเราหันหลังวันนี้เราจะถ่ายกับธงพี่น้องพี่น้องเปิดไฟให้เราด้วยและชูธงให้เราด้วยนะคะเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะหันหลังนะคะพี่น้องชูธงขึ้นสูงๆและเปิดไฟให้เราด้วย เราจะถ่ายรูปพร้อมกันเป็นวันประวัติศาสตร์ของเราที่นี่พี่น้องชูธงสูงๆนะคะ เอาละค่ะแล้วเปิดไฟทุกคนนะคะเปิดไฟโทรศัพท์มือถือนะคะข้างบนเปิดไฟโทรศัพท์มือถือนะคะข้างบนค่ะที่สกายวอล์กเปิดมือถือให้เราด้วยนะคะที่สกายวอล์กค่ะตรงบันไดทางขึ้นค่ะเปิดไฟทุกดวงนะคะของทุกเครื่องนะคะเอาละทุกคนสามสอง อ่าชูกำปั้นขึ้นสามสองแชะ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  ค่ะเปิดไฟนะคะเปิดไฟชูโทรศัพท์ขึ้นสูงๆนะคะสามสองแชะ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  สามสองชูธงสูงๆเปิดไฟสูงๆค่ะชูไฟค่ะ เอาอย่าง อ่าเลยนะ เออ อ่าโอเคไหม โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราค่ะกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนค่ะกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะปรบมือกับตัวเองด้วยค่ะปรบมือกับตัวเองนะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะปรบมือกับตัวเองค่ะปรบมือกับตัวเองค่ะทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากทุกคนน่ารักมากกล้าหาญมากเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะแล้ววันหน้ามากันใหม่อย่าลืมเตรียมตัวเตรียมใจเรามีภารกิจสำคัญในคราวหน้าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะขอบคุณค่ะด้วยรักจากใจพวกเรารวมพลังแผ่นดินค่ะ
ไว้บนไว้บนเวทีไหม
ความเข้าใจมาเถิดพี่น้องของไทย
ขอบคุณมากค่ะ
ร้อยดวงใจ เป็นหนึ่งเดียว
สุดยอดแผ่นดินทองธงไตรรงค์พริ้วอ่อนสวัย ผู้คนล้วนมีน้ำใจ บรรพบุรุษยิ่งใหญ่ก้องเกรียงไกรนานมา
แผ่นดินนี้ คือไทย ลูกหลานไทยต้องรักษา ให้อยู่ชนะตาปี หากใครคิดย่ำยีเลือดไทยยอมพลี เพื่อแผ่นดิน
เมืองไทยแสนดีมีศักดิ์ศรีมีความรักความเข้าใจมาเถิดพี่น้องของไทยร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว แผ่นดินนี้ชื่อว่าไทยของชาวไทยเป็นเจ้าของอยู่กันอย่างพี่น้องร่วมปกป้องแผ่นดิน ไทยเมืองไทยแสนดีมีศักดิ์ศรีมีความรักความเข้าใจมาเถิดพี่น้องพ้องไทยร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว สุดยอดแผ่นดินทองธงไตรรงค์พลิ้วอ่อนสวย ผู้คนล้วนมีน้ำใจ บรรพบุรุษยิ่งใหญ่ก้องเกรียงไกรนานมา
แผ่นดินนี้ คือไทย ลูกหลานไทยต้องรักษา ให้อยู่ชนะตาปี หากใครคิดย่ำยีเลือดไทยยอมพลี
เพื่อแผ่นดิน
เมืองไทยแสนดีมีศักดิ์ศรีมีความรักความเข้าใจมาเถิดพี่น้องของไทยร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว แผ่นดินนี้ คือไทย ลูกหลานไทยต้องรักษา ให้อยู่ชนะตาปี หากใครคิดย่ำยีเลือดไทยยอมพลี
เพื่อแผ่นดิน